สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้สิมาถามแนวทางเด็ดๆ จากเจ๊วรรณนะครับผม ว่าเจ๊วรรณเพิ่นฝันดีบ่ครับผม มื้อนี้เจ๊วรรณก็สิมาสรุปให้พี่น้องนะครับผม ได้รับชมรับฟังจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม สิได้บ่พลาดคลิปนะครับ ไปฟังกันครับ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม มื้อนี้วันที่อะไรเจ๊วรรณ
20
29
29
ครับผม ฝันดีบ่ครับเมื่อคืน
ฝันว่ากินเลี้ยงกับหมู่เก่าอีกแล้วเสี่ยเอก
ฝันว่ากินเลี้ยงกับหมู่เก่านะครับเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้
อ่อมเนื้อค่ะ
อ่อมเนื้อนะครับเนาะ โอ้ แต่แซ่บครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ บ่ฝันเลยครับ ฝันเทื่อเดียว ฝันนั่นที่ว่าได้ขี่รถแมคโครเลย
อ๋อ ถ้าเลขรถได้เสี่ยเอก เลขรถมันสิบ่ลด
เลขรถผมบ่แน่นะครับ อาจสิลดก็บ่แน่นะครับ
เพราะว่ามันฝันต่องวดนี่คือ 62.38
62.38
แต่เสี่ยเอกอย่าลืมเด้อว่าเลขตัวเก่าก็คือ 6 ปู่ว่า 92 คือเลขตัวเก่า 95 59 คือเลขตัวเก่า เลขตัวเก่าของงวดหั้นบ่แม่นเป็น 65 กับ 62
65 กับ 62
แม่นค่ะ เลขเลยออก 92 กับ 95 บ่แน่ อาจเป็น 62 กับ 65 ก็ได้งวด
บ่แน่นะครับ
แม่นบ่เสี่ยว่าบ่
แม่นครับ
เพราะว่าปู่เว้าถึง 6 เด้
แม่นครับ
งวดหั้นปู่เว้าว่า 6 บัดสุดท้ายปู่บอกว่าไง หกหมด
หกหมด
หกจนบ่เหลือจักตัว บัดนี้งวดนี้ปู่เว้าเรื่องเก้าบัดนี้
หกหมด มีผู้เฒ่าแน่นอนงวดนี้ปู่ว่า
บัดนี้ แต่ว่าบ่แม่นเด้ ปู่บ่ได้ว่ามีผู้เฒ่าแน่นอนเด้ ปู่บอกว่าอายุหมอแคนน่ะเฒ่า แต่ว่าหลัก 6 หรือหลัก 7 แต่ว่าปู่การันตีว่า 75 ปี แต่ว่าก็บ่แน่
ครับ
ปู่ว่า ถ้าหมอแคนมา วันที่ 30
วันที่
ค่อยสิบอกได้ว่าหลักใดกันแน่ หลัก 6 หรือว่าหลัก 7 แล้วค่าจ้างก็บ่ฮู้ว่าสิต่อขึ้นต่อลง ค่ะ ค่าตัวเนาะ ค่าตัวหมอแคนก็บ่แน่ว่าสิขึ้นหรือลง นั่นล่ะ เพราะว่าค่าตัวหมอแคนเท่าไหร่คะ 970 บ่
970
แม่นบ่คะ
แม่นบ่
แล้วก็อันอายุหมอแคนนี่คือ 75 อันนี้คือปู่ว่าซื่อๆ ค่ะ แต่ว่าแม่ครัวบ่ฮอดนั่นดอกจังซี้นะค่ะ ปู่ก็ว่าหลักประมาณหลัก 6 หรือหลัก 7 คันบ่แม่นหลัก 7 ถ้าเป็นหลัก 6 มันก็ต้อง 65 บ่ค่ะ คันเป็นหลัก 7 ก็ 75 ถ้าเกิดว่าปู่ว่า เออ หมอแคนอายุประมาณหลัก 6 ก็คือ 65 เด้อค่ะ อย่าลืม
65 อย่าลืมนะครับ
65 กับ 62 ว่ากระจัดไว้จะต้องเพราะว่าเอาคอนกเจี๊ยบเป็นประกัน เจี๊ยบ 165 อย่าลืมว่า หันบ่ออกสิกล้าเอาประกันบ่ เอาคอประกัน บ่ขาดดอก
คอนกเจี๊ยบเป็นประกัน
บ่ขาดดอกค่ะ เพราะว่ามันออก คนอาจสิบ่ฟังจุดนี้เนาะ นั่นล่ะ
บ่แน่นะครับเด้อ
เป็นหยังค่อยกล้าเอาคอนกเจี๊ยบเป็นประกัน บ่แน่ว่าออก ออกเนาะค่ะเนาะ นี่อาจสิออกตัวนี้ หรือว่าอะไรก็ได้ เพราะว่า 165 หมาก็มาคลอดลูกอยู่ท้องรถพอดี 616
เจ๊จัดหลายเลยเด้ 16 อะ
ก็ลดแต้มหนึ่งก็เป็น 615
เออ บาดนี้
อย่าลืมนะว่าปู่บอกต่องวดว่า 15 มื้อ ค่อยบอก แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ 15 มื้อออกได้
แม่น 15 มื้อออกเทื่อนึง เท่านั้นล่ะค่ะ ก็ให้เป็นแนวทางหน่อยเนาะ สำหรับผู้ใดมักตัวเก่าก็คือตามตัวนี้ล่ะ 65 62
65 62
แม่นค่ะ มันก็ซื้อตัวเก่า เห็นลอตเตอรี่ก็หยิบจับไปเนาะค่ะเนาะ เสี่ยงเบิ่ง ก็ยังเหลือเวลาอีกอยู่ตั้ง 2 มื้อ 3 มื้อเนาะ
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ 29 30 31 1 ก็เหลืออีก 3 มื้อ เหลือเวลา 3 มื้อ
โอ้ เหลือเวลาอีก 3 มื้อเนาะ
ค่ะ
ครับ เหลือเวลาอีก 3 มื้อ
แล้ววันนี้ว่าจะฝันเห็นคนหลายเนาะ ซื้อเลขไปแล้วก็สิถืกแล้วล่ะติ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าตัวใดคือกันล่ะค่ะ ก็ซื้อตามที่ปู่บอก อันปู่บอกว่าอิหยังก็แม่นาคน้อย อันประตูโค้ง 90 บ่ แต่ว่า
ประตูโค้ง 90
ความกว้าง ความยาวนี่ 46
46 นะครับเนาะ
เดี๋ยวบัดนี้ปู่เพิ่นให้อันปู่เพิ่นเฮ็ดถุงผ้านะ สลักคำว่าประตูโค้ง 46 ไว้เสา ไว้ข้างเสา
ค่ะ
แล้วก็เอาใส่ 90 นำ
ครับผม
เป็นพระสังกัจจายน์อันเพิ่นให้เนาะค่ะ รุ่นประตูโค้งรุ่น 90
รุ่น 90 นะครับเนาะ
ค่ะ ที่เพิ่นว่า 94 กลับหัวลงเป็น 6 งวดต้องหันเห็นปะ ฉันน้ำมะพร้าวหกสองเทื่อ หกอยู่หั่นน่ะ หกอยู่หั่นน่ะ จั่งใดก็สุดท้ายนะ 92 ว่าซั่น
ค่ะ
อันนี้ก็คือกันนะคะ เลขออกตัวเก่า
ค่ะ
92 59 159 นะ เขาบ่เปลี่ยน จะอยู่คือเก่า อาจสิเป็น 156 ก็ได้ เพราะว่าเขาบ่เปลี่ยน
บ่แน่เด้ครับ
เขาอาจสิเปลี่ยนเป็นหัวลงก็ได้
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ 156 เด้อค่ะ กับ
156
92 ก็สิเป็น 62 ก็ได้ เพราะว่าปู่ว่ามีสอง
ค่ะ ค่ะ เจ๊วันก็กระซิบออกมาทีละเล็กทีละหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอฟซีก็เตรียมปากกาจดไว้ค่ะ
สำหรับผู้ใดมักสองก็ซื้อ 26 27 นี่นะเนาะค่ะเนาะ 24 นี่สินะ ตาม
ก็ตามเลขสอง
ที่ปู่บอกเนาะค่ะเนาะ เลขสองค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ปู่ก็ได้บอกอยู่ค่ะ เจ๊วันยังบ่ได้มาเนาะค่ะ ยอด
บ่ค่ะ ค่ะ บ่ได้ฟัง
ยอดโบสถ์ค่ะ
ว่าเลยค่ะ
ยอดโบสถ์คือ 970 ค่ะ
970 นะครับ
ค่ะ มาใหม่เนาะค่ะ ล่าสุดคือ แตงโมก็จำบ่ได้หรอกค่ะ จำได้แค่ว่ายอดโบสถ์ค่ะ
970 กับนั่นเนี่ยค่ะ อันเจ๊แตงโม
ค่ะ
ใส่ค่าอีหยังอะ 970 บาท มันมี มันเขียนอยู่ เดี๋ยวค่ะ สิเบิ่งให้
ค่ะ เลขปู่ก็แค่ว่าวนไปวนมากลับไปกลับมาค่ะ
เดี๋ยวถ่ายมาเรื่องเขียนหน่อย เพราะว่าตอนปู่ก็ว่าม้าเนาะ ม้าหมอบ
ม้าสีหมอก
อย่าลืมว่า 970 ให้เสี่ยจวนใส่ค่าย 70 บาท
ค่ะ
แล้วก็ให้วันไปหยิบ เก้าอยู่หน้า
ค่ะ
ศูนย์อยู่หลัง 90 ปู่ว่าจั่งซี้
เก้าอยู่หน้า ศูนย์อยู่หลังนะครับ
แม่น
ค่ะ เอฟซีเฮาก็เตรียมปากกาจดกับสำหรับแนวทางของเจ๊วัน
นี่ค่ะ
เนาะ
ครับ
ค่าตั๋วหมอแคนค่ะ 970 ค่ะ เจ๊แตงโม
970
แต่ว่าอายุหมอแคนนี่
ค่ะ ไอ้
อายุหมอแคนนี่
ใกล้ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเอฟซีก็สิว่าบ่เห็นค่ะ
เดี๋ยวสิ อายุหมอแคนนี่คือ 75 ปู่ว่าบ่แน่เนาะ อาจสิเป็นหลักหกก็ได้เนาะ อันหลักหกก็สิเป็น 65 นี่แหละ อันหลักเจ็ดก็ 75 เนาะสิ
970 90 นะครับ ครับ เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเอฟซีครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ สิได้บ่พลาด
แต่ปู่เพิ่นก็บอกอยู่เด้ว่า ตอนแรกว่าประตูโค้งเพิ่นบอกส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ว่า 72
72 นะครับเนาะ
ค่ะ พี่น้อง
มันก็เลยไปซื้อไว้
เด้อ 72
อย่าลืมว่านี่เด้เพิ่นบอกอยู่กับอันเพิ่นให้อายุแม่บายศรีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาบายศรีมาถวาย เพิ่นอายุ 97 ปี ปู่ก็เลยต่ออายุให้เพิ่น
ค่ะ
เป็น 270
นั่นแหละ เสียงหน่อยฝันเห็นรถอ้อมรถอยู่นะ 27
บ่ค่ะ
ครับ เสียงหน่อยบ่อยฟังวัน
เสียงหน่อย เสียงฝน
แม่นนั่นน่ะ เสียงฝน
เออ เสียงฝนว่าอั่น
ค่ะ
ฝันสองสามมื้อเรียงกันแล้ว
แม่น
ว่าอ้อมรถอยู่ว่าซั่น
27
ทะเบียนรถเพิ่น 278 86 2786
เนี่ย เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถนะครับเนาะ
ค่ะ
27 นี่ก็ตรงกับเลขของปู่นะครับเนาะ
แม่นค่ะ เอ้า 26 ก็เข้าแก๊ปมันได้สิ
นั่นแหละ ครับ ครับ
27 แต่ว่าเข้าแก๊ป
<laughs>
นั่นล่ะค่ะเนาะ ก็เลขตัวเก่า นี่ล่ะ วนเวียนนี่ล่ะ ครบรอบแล้ว อย่าลืมว่านี่เด้อค่ะ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ แล้วพระสังกัจจายน์ก็บ่แน่เด้อค่ะ เพราะว่าที่ปู่บอกก็คือ 972 เนาะ
ครับ
ต่องวด คือต่องวดตั้งแต่วันที่ 17 บ่ เจ๊แตงโม ตั้งแต่วันที่ 17 ค่ะ เดี๋ยวสิเอามาอีก คนละเล่ม
ครับผม
อันนี้คือตั้งแต่ต่องวดค่ะ
ตั้งแต่ต่องวด
นี่ก็คือประตูโค้งนี่ตั้งเสาสองเสาค่ะ แล้วก็พญานาคเจ็ดเศียรสององค์นี่ พระสังกัจจายน์นี่นามเก้าเนาะค่ะเนาะ หนึ่งองค์
ครับ
หนึ่งองค์ แล้ววันนี้พญานาคนี่ปู่ว่าเจ็ดสององค์ เอาเจ็ดตัวเดียวก็ได้ แล้ววันนี้พระสังกัจจายน์นี่นามเก้านี่ให้อยู่ข้างหน้า
ครับ แคปหน้าจอไปเลยพี่น้อง
เก้านี่ให้อยู่ข้างหน้า เจ็ดเอาข้างหลัง แต่ว่า อีหยัง
ตื่นมา
นี่ค่ะ
ครับ
9 ไว้ข้างหน้า 7 ไว้ข้างหลัง
927
หรือว่าสิเป็น 917 ก็ได้
917 แต่ว่า 927 ก็เป็นเลขตัวเก่าที่ปู่บอกว่าตัวเก่าแท้แน่นอน
เพราะว่าม้าแดงพอ บ่ต้องบอก บ่ต้องบอกก็รู้
ค่ะ
ครับผม
ม้าแดง ม้าแดงก็คือ 2071
นั่นแหละครับผม
2071 อันนี้พระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ก็เก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ น้ำเก้า
ค่ะ เป็นเก้า พญานาค พญานาคเป็นเจ็ดเนาะเสี่ยเอก
แม่นครับ
พญานาคเป็นเจ็ดก็คือ
นี่ครับ ตี
เจ็ดใส่กัน ไว้ท้ายเนาะ
ครับผม
แล้วพญานาคเจ็ดเศียร เจ็ดเศียรนี่มีสององค์ เจ็ดเศียรสององค์ แต่ว่าปู่ว่าเจ็ดนี่เอาตัวเดียวก็ได้ แต่ตัวหนึ่งก็คือ 917 หรือว่า 927
นี่ครับ แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง สิได้บ่พลาดนะครับเนาะ
แม่นค่ะ ก็เป็นเลขตัวเก่าคือกันเด้ล่ะ เฮาก็ซื้อนี่
แม่นครับผม
91 92 อาจสิกลับหัวก็ได้ 62 แล้วก็ 165 Channel
ครับ ตัวเลขมีส่ำนี้ครับผม
เนาะเสี่ยเอก
ครับผม
เพราะว่าปู่ว่าเลขตัวเก่า
ครับ
เลขตัวเก่าเด้นี่
ค่ะ
บ่ได้เปลี่ยนแปลงเลยเด้ค่ะนี่
ค่ะ
ตั้งแต่งวดที่แล้วก็คือตัวเก่านี่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณแนวทางสำหรับเจ๊วันนะครับ
สิมาสรุปอีกเทื่อหนึ่งก็คือ มื้อวันที่ 31 กับวันที่ 1
ครับผม
ค่ะ
ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะ
ครับ
ครับผม
บ่ได้พลาดคลิปของเจ๊วันค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณแนวทาง
ขอบคุณแนวทางครับ ครับ ก็ขอบคุณแนวทางสำหรับเจ๊วันนะครับเนาะ ครับ ผู้ใดยังสนใจปู่พระสังกัจจายน์นะครับผม บูชาได้ทางช่องนะครับเนาะ เบอร์โทรก็สิอยู่ด้านล่างเด้อพี่น้อง FC ครับผม ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ